หางานได้ตรงใจด้วย สิบ วิธีหางานตามตัวเลือกที่คุณต้องการ แถมยังมี สี่ วิธีสมัครงานตามสไตล์ที่ชอบ วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันนะครับว่าต้องใช้ JobThai ยังไงให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่ในรายการ Career Talk Tips การทำงานที่เจ๋งๆ หรือเทรนด์เรื่องงานที่กำลังมา Career Talk Podcast จะมาคุยทุกเรื่องที่เกี่ยวกับงานให้คุณฟัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Career Talk นะครับ ผม เอ เจ ครับ
และผมแม็กครับ
หลายๆตอนของพอดแคสต์ของเราที่ผ่านมาทั้งสองซีซั่นเนี่ยเราพูดคุยกันนะครับถึงเรื่องเคล็ดลับการทำงานกันไปเยอะมากเลย วันนี้นะครับเราจะมาคุยถึงจุดเริ่มต้นของการทำงานครับ ซึ่งก็คือการหางานแล้วก็การสมัครงานนั่นเองครับ เวลาที่เราจะหางานนะครับแม็กเราควรเริ่มต้นยังไงดี
การจะเลือกงานสักที่ก็มีสิ่งที่ต้องคิดและสิ่งที่ต้องเลือกมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งงาน บริษัท เงินเดือน สถานที่ รูปแบบการทำงาน หรือวิธีการเดินทางต่างๆครับ
ใช่ครับ ซึ่งถ้าลงลึกมากไปกว่านั้นน่ะ มันก็จะยังมีเรื่องของประเภทธุรกิจ สวัสดิการ ทักษะที่ต้องการ รวมถึงวุฒิการศึกษาด้วย ยิ่งถ้าเป็นคนที่มีเป้าหมายชัดเจนแล้วนะครับ การหางานที่ใช่เนี่ย มันก็ต้องยิ่งคัดกรองเยอะๆ กว่าจะเจองานที่น่าสนใจก็ต้องใช้เวลามาก แถมยังต้อง list รายชื่อบริษัทที่ตอบโจทย์ เปรียบเทียบข้อดีข้อเสียเพื่อตัด choice กันอีกด้วย ก็ถือว่าต้องใช้เวลาไปเยอะมากๆนะครับ จนกว่าจะเจองานที่เราต้องการ แล้วก็เป็นงานที่ตรงใจจริงๆ
ก็เลยเป็นที่มาของพอดแคสต์ที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะครับ เอ เจ อย่างที่ทราบกันดีว่า JobThai ก็เป็นแพลตฟอร์มในการหางานสมัครงานนะครับที่ให้บริการมานานกว่า ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะครับ
ซึ่งบางคนนะครับอาจจะเคยใช้ JobThai ก็จริง แต่ว่าอาจจะยังไม่เคยใช้ฟีเจอร์บางฟีเจอร์นะครับ แล้วก็อาจจะยังไม่แน่ใจว่าฟีเจอร์เหล่านี้ควรใช้เมื่อไหร่ใช้ในกรณีไหนนะครับ ซึ่งฟีเจอร์ต่างๆนะครับ มันก็จะมีส่วนช่วยให้เราเนี่ยเจองานที่ตรงใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ
นอกจากเรื่องการหางานแล้วครับก็มีวิธีการสมัครงานด้วยครับถ้าใครเคยใช้ JobThai Platform ในการหางานสมัครงานนะครับก็มักจะเห็นว่าเรามีวิธีการสมัครงานให้เลือกถึง สี่ วิธีเลย แล้วก็มักมีคำถามเข้ามาใน Facebook Group ของ JobThai บ่อยๆนะครับว่าจะใช้วิธีไหนในการสมัครงานดี วันนี้เราก็มีคำตอบมาให้นะครับ
เริ่มต้นด้วยการหางานกันก่อนเลยนะครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่าเราสามารถค้นหางานใน JobThai ได้ถึง สิบ วิธีเลยนะครับ ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับโจทย์ในการหางานของแต่ละคนด้วยนะครับ ว่าอยากจะหางานด้วยโจทย์อะไร ถ้าใครมีแอปนะครับ หรือว่าเข้าเว็บของ JobThai เนี่ยก็สามารถลองเปิดตามไปพร้อมกันได้นะครับ
เรามาเริ่มจากช่องการค้นหางานกันก่อน ถ้าใครใช้เว็บไซต์ JobThai บนคอมพิวเตอร์ก็จะอยู่ที่มุมซ้ายของจอ แต่ถ้าใครเข้าผ่านโทรศัพท์มือถือหรือแอปพลิเคชัน เมื่อเข้าหน้าแรกมาแล้วก็ลองมองหาสัญลักษณ์รูปแว่นขยาย แล้วกดดูครับ นั่นแหละคือช่อง search หางานของ JobThai
เจอช่อง search แล้วนะครับ ก็มาเริ่มหางานกันได้เลยครับ ถ้าโจทย์ในการหางานของคุณนะครับ คือที่ทำงานของเราเนี่ยต้องเดินทางสะดวก เราก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับ ก็คือการหางานตามการเดินทาง อยากหาบริษัทที่อยู่ใกล้รถไฟฟ้า บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที หรือว่าจะเป็น Airport Link หรือว่า บี อาร์ ที นะครับ แม้แต่รถเมล์นะครับ ก็สามารถใช้ฟีเจอร์นี้ได้ โดยทุกคนสามารถเลือกกำหนดระยะใกล้ไกลจากที่ทำงานกับสถานีได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยรถไฟฟ้าเองก็มีการขยายออกไปหลายสายนะครับ ข้อมูลตำแหน่งงานตามสถานีรถไฟฟ้าเนี่ย JobThai ก็อัปเดตใหม่ตลอดเวลาด้วยเหมือนกันครับ หรือบางคนนะครับชอบทำงานอยู่ในพื้นที่ที่มีทั้งสิ่งอำนวยความสะดวก มีงานให้เลือกหลากหลายนะครับ ก็เลยอยากจะทำงานในนิคมอุตสาหกรรม JobThai ก็มีฟีเจอร์ที่รวบรวมตำแหน่งงานในนิคมอุตสาหกรรมเอาไว้ให้คุณโดยเฉพาะครับ สามารถหางานในนิคมอุตสาหกรรมได้ทั่วประเทศเลย ปัจจุบันนะครับมีตำแหน่งงานว่างในนิคมเนี่ยรอให้ทุกคนได้ไปสมัครถึง หกพัน อัตราเลยครับ อีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่ใกล้เคียงกันกับการหางานในนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยก็คือการหางานตามสถานที่ปฏิบัติงานครับ เราสามารถเลือกได้หมดเลยนะครับว่าอยากจะหางานทำในพื้นที่ภาคไหน จังหวัดอะไร อำเภออะไร ละเอียดลงไปถึงตำบลก็ยังหาได้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าอยากจะลองเลือกไปทำงานที่ต่างประเทศเนี่ยเราก็มีฟีเจอร์นี้ด้วยเหมือนกันครับ
ที่ เอ เจ เล่ามาเป็นการหางานจากพื้นที่และการเดินทางใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปตั้งโจทย์เรื่องการหางานตามสายอาชีพกันบ้างครับ JobThai มีงานครอบคลุมกว่า สองร้อย อาชีพ จะไล่ดูทุกอาชีพ ทุกตำแหน่งงานก็น่าจะเสียเวลาเกินไป ช่อง search ของ JobThai ก็สามารถเลือกหาเฉพาะตำแหน่งงานที่สนใจ หรืออยากทำก็ได้ แถมยังเลือกหาพร้อมกันได้ทีเดียวถึง ห้า สายอาชีพเลย และเมื่อเรากดที่ค้นหาอย่างละเอียดเพิ่มเติม ก็จะมีการค้นหาตามประเภทธุรกิจ บางคนมีความเชี่ยวชาญในบางธุรกิจมาก เช่นธุรกิจคอมพิวเตอร์ไอที หรือธุรกิจเชื้อเพลิงพลังงาน ถ้าเรามีประเภทธุรกิจที่เราสนใจ หรือธุรกิจที่ตรงกับไลฟ์สไตล์ของเรา JobThai ก็มีให้เลือกมากกว่า สี่สิบ ประเภทครับ แถมยังเลือกหาพร้อมกันได้ทีเดียวถึง ห้า ประเภทธุรกิจอีกด้วย
และสำหรับใครนะครับที่มีค่าใช้จ่ายที่จะต้องรับผิดชอบในแต่ละเดือนเนี่ยการหางานใน JobThai เองนะครับก็สามารถหางานตามเงินเดือนได้ด้วย อยากได้เงินเดือนเท่าไหร่เนี่ยก็สามารถกำหนดเรทเงินเดือนได้เลยนะครับส่วนสุดท้ายนะครับในช่อง Search ของเราก็คือคำที่ต้องการค้นหาหรือว่า keyword นั่นเอง ไม่ว่าคุณผู้ฟังจะมองหางานแบบไหนนะครับแค่พิมพ์คำที่ต้องการลงไปเนี่ยก็สามารถหาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นชื่อบริษัท สวัสดิการ ทักษะ วุฒิการศึกษา เช่นเป็นนักศึกษาจบใหม่ หรือว่าหางาน manager งานที่ต้องใช้ภาษาจีน หรือว่างานที่ได้หยุดวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็สามารถพิมพ์หาในช่องนี้ได้เลย ที่พูดมาทั้งหมดนี้นะครับ ไม่ต้องเลือกใช้แค่หนึ่งอย่างก็ได้นะครับ เราสามารถใช้หลาย ๆ อย่างพร้อมกันได้ในครั้งเดียวครับ เพื่อให้ผลการค้นหาเนี่ยออกมาใกล้เคียงกับสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดครับ
นอกจากการหางานในช่อง search ของเราแล้วก็ยังมีวิธีหางานอื่นๆที่เราคัดสรรมาให้อีกนะครับ ก็คืองานในมุมมองแผนที่ เป็นการแสดงตำแหน่งงานบนแผนที่ ให้คุณเห็นได้ว่ารอบๆตัวของคุณน่ะมีจุดไหนบ้าง ที่กำลังเปิดรับสมัครงานอยู่ได้อย่างชัดเจนและใช้งานง่ายมากๆครับ สำหรับคนที่นึกไม่ออกว่าจะเริ่มหางานจากอะไร ก็กด Popular Search ดูก็ได้ครับ ส่วนนี้คือคำที่ผู้ใช้งานค้นหาเป็นจำนวนมากใน JobThai ครับ หรือจะเป็นงานในองค์กรชั้นนำถ้าอยากทำงานในบริษัทชั้นนำเรารวบรวมไว้ที่แบนเนอร์ในหน้าแรกของการใช้งาน แค่กดที่แบนเนอร์ก็เจอตำแหน่งงานเพียบ องค์กรที่อยู่ในแบนเนอร์นี้มักจะเป็นองค์กรที่กำลังหาพนักงานด่วนด้วยครับ โอกาสการถูกเลือกสัมภาษณ์ของคุณก็อาจเพิ่มสูงขึ้นจากการเลือกสมัครงานจากองค์กรเหล่านี้ก็ได้ครับ ซึ่งสิบวิธีการหางานที่แตกต่างกัน ก็ย่อมทำให้การหางานของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้น เราจะสามารถหางานที่ตรงใจผ่านการคัดกรองด้วย JobThai และแน่นอนว่าการหางานของเราจะง่ายขึ้นอย่างมากครับ
แต่นี่ก็เป็นเพียงด่านแรกของการหางานเท่านั้นนะครับ ถ้าเราจะเจองานที่ถูกใจเนี่ยก็ต้องไปสู่ step ถัดไปครับ ก็คือการสมัครงานนั่นเอง อย่างที่บอกไปนะครับว่าถ้าใครเคยใช้งาน JobThai เนี่ยก็คงจะพอคุ้นตาอยู่แล้วนะครับ ว่าเราเนี่ยมีวิธีการสมัครงานอยู่หลักๆ สี่ วิธีด้วยกัน แล้วก็มักจะมีคำถามเข้ามาใน Facebook Group ของเรานะครับว่าต้องเลือกสมัครวิธีไหนดี ซึ่งไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนนะครับ เราบอกได้เลยว่าใบสมัครของคุณนะครับจะส่งตรงไปถึงองค์กรอย่างแน่นอน ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยนะครับแม็กว่า เอ๊ะ แล้วแบบเนี้ยเราจะมีทำไมถึง สี่ วิธี คำตอบนะครับก็คือเพื่อให้ตอบโจทย์กับการสมัครงานที่แตกต่างกันออกไปของแต่ละคนครับ แล้วอย่างนี้วิธีไหนจะเหมาะกับใครบ้าง เดี๋ยวจะมาแนะนำให้ฟังครับ
วิธีแรกครับสมัครด่วนหรือ Apply Now การส่งใบสมัครด้วยประวัติของ JobThai ง่ายๆแค่หนึ่งคลิกสำหรับสมาชิก JobThai เท่านั้น ซึ่งวิธีนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่ต้องการสมัครงาน แต่ไม่รู้ว่าตัวเองอ่ะควรทำเรซูเม่แบบไหน JobThai Resume ครับจะทำให้เรื่องนี้ง่ายขึ้นด้วย field การกรอกรายละเอียดที่ครบถ้วนและแม่นยำ อีกทั้งนะครับยังสามารถ Export ออกมาเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เพื่อใช้แนบส่งในอีเมล หรือเอาไปใช้ได้ตามต้องการได้อีกด้วย แถมยังมีโอกาสได้งานหรือได้รับการติดต่อมากยิ่งขึ้น จากบริษัทที่สามารถเจอประวัติของเราได้ โดยที่เรายังไม่ได้ส่งใบสมัครไปด้วยซ้ำครับและเมื่อเพื่อนๆมี JobThai Resume ในระบบของ JobThai แล้ว เพื่อนๆสามารถกด Apply Now เพื่อสมัครงานที่ตัวเองต้องการได้ทันที
วิธีที่สองนะครับก็คือการส่งไฟล์ประวัติหรือว่าอัปโหลดไฟล์ครับเอาไว้ใช้สำหรับคนที่อยากส่งไฟล์ เรซูเม่ portfolio หรือว่าเอกสารต่างๆ วิธีนี้ครับจะตอบโจทย์ เพราะว่าสามารถอัปโหลดไฟล์ได้แบบไม่จำกัดจำนวนไฟล์รวมกันได้สูงสุดถึง ห้า เมกะไบต์เหมาะกับคนที่มีผลงานเยอะแล้วก็ต้องการจะแนบไฟล์ที่ต้องการนะครับ อย่างสายงานที่ต้องใช้ portfolio เนี่ย เช่น graphic designer หรือว่า marketing เป็นต้นครับ ซึ่งตรงนี้ครับ ถ้าใครยังไม่รู้ว่าต้องทำเรซูเม่ยังไง ก็สามารถกดไปที่ปุ่มตัว i ด้านขวาบนได้เลยครับ วิธีต่อมานะครับก็คือวิธีการส่งอีเมลครับ วิธีสมัครงานโดยการส่งอีเมลนะครับผ่านระบบ Trust Mail ของ JobThai เนี่ยปลอดภัยนะครับ มันจะถึงบริษัทแน่นอน ไม่กลายเป็นสแปมนะครับ แล้วก็ไม่ตกถังขยะ junk mail ด้วยนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ให้บรรยายเพื่อขายตัวเองนะครับ ให้ เอช อาร์ สนใจได้อีกด้วยครับ เป็นอีกหนึ่ง solution ของ JobThai นะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาที่เราส่งอีเมลปกติไปให้องค์กรผ่านบริการด้านอีเมลต่างๆนะครับ เมื่อกล่องจดหมายเต็มเนี่ยอีเมลสมัครงานของเพื่อนๆจะถูกคัดแยกไปที่ถังขยะทันที ในขณะที่ Trust Mail ของ JobThai นะครับจะจัดเก็บอีเมลของคุณอย่างปลอดภัยจนกว่า เอช อาร์ จะเห็นและเปิดดูครับ
และวิธีที่ สี่ คือการกรอกประวัติแบบย่อหรือ Easy Form ครับผม Easy สมชื่อเลยครับ แค่กรอกข้อมูลสำคัญเพียงครั้งเดียว ก็สามารถสมัครงานได้ไม่จำกัด ไม่ต้องล็อกอินหรือสมัครสมาชิก แถมยังอัปโหลดไฟล์เพิ่มได้อีกด้วย ประวัติแบบย่อจะทำให้คุณประหยัดเวลา เหมาะกับคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลอะไรเยอะๆ อยากกรอกอะไรที่ตรงเพียงไม่กี่หัวข้อ และสามารถใช้สมัครงานได้เลย ทั้ง สี่ วิธีการสมัครที่แม็กกับ เอ เจ ได้พูดถึงไป ใบสมัครจะถูกส่งถึงองค์กรแน่นอน เลือกใช้แค่วิธีเดียวที่เหมาะกับตัวเองได้เลยครับ
ทุกฟีเจอร์การหางานสมัครงานของ JobThai นะครับพัฒนามาเพื่อที่จะตอบโจทย์คนหางานทุกคนให้ได้มากที่สุด ไม่ว่าคุณจะหางานและสมัครงานตามเงื่อนไขไหน บนเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันนะครับก็ทำได้ทั้งนั้น และถ้ามีวิธีไหนที่ใช่อยู่ในใจอยู่แล้วนะครับ ก็เริ่มใช้งาน JobThai ได้เลยครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้งลิงก์ไว้ในแคปชั่นของสตรีมมิ่งนะครับที่เพื่อนๆฟังอยู่ณตอนนี้ครับ
ถ้าคุณเป็นคนทำงานที่กำลังหาข้อมูลดีๆ หรือเทคนิคสำหรับการทำงานอยู่ อย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องทางต่างๆของ JobThai เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารการอัปเดตใหม่ๆสำหรับคนทำงานด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้นะครับ พวกเราสองคนก็ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับในรายการ Career Talk
Career Talk